มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ
ทหารพัฒนาเคียงข้างพี่น้องประชาชน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สนับสนุนรถบรรทุกยางรถยนต์ 1,000 เส้น สร้างหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัย เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินภารกิจเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน โดยการสนับสนุนรถบรรทุกเทท้าย 2 คัน พร้อมกำลังพล ร่วมลำเลียงดินเพื่อใช้ในโครงการก่อสร้างหลุมหลบภัยณพื้นที่ตำบลตะเคียน และตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พร้อมทั้งร่วมมือภาคเอกชนในการขนย้ายยางรถยนต์ที่ใช้แล้วจำนวน 1,000 เส้น ที่ได้รับบริจาคจากห้างหุ้นส่วนจำกัดภักดีแผ่นดิน โรงโม่หินเทพประทานพรจังหวัดขอนแก่น ไปยังพื้นที่เป้าหมาย เพื่อใช้ในการสร้างหลุมหลบภัยให้กับโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก และชุมชนในพื้นที่ชายแดน เพราะความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน คือความมั่นคงของชาติ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 พร้อมเคียงข้างประชาชนทุกย่างก้าว ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงโม่หินภักดี แผ่นดินขอนแก่นโรงโม่หินเทพประทานพรเป็นอย่างสูงครับที่ได้นำ ยางมามอบให้กับทางพี่น้องชาวตำบลกาบเชิงในการเพื่อจะดำเนินการการสร้าง หลุมหลบภัยเพื่อใช้ประโยชน์ของทางพี่น้องประชาชนและก็ขอบคุณนพ54ที่ได้ประสานในเรื่องดังกล่าวก็กับผมในนาม กำนันตำบลกาบเชิงและก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลกาบเชิงต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับผม
ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ